ผมให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีความธรรมชาตินะครับ เรื่องของผลลัพธ์ที่อยู่นาน ความปลอดภัยและผลข้างเคียงที่ต่ำครับ สวัสดีครับ ผมหมอเอิร์ธนะครับ นายแพทย์สุภกรตั้งจิรคพันธ์ ปัจจุบันก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งที่ BLS Surgery Center นะครับ เรียนหมอ หก ปี เรียนผิวหนังอีก สอง ปี แล้วก็เรียนศัลยกรรมตกแต่งอีก ห้า ปี ก็เป็น สิบสาม ปี จริงๆ ปัจจุบันก็ยังทำงานที่โรงพยาบาลราชวิถีด้วยเช่นกันครับ ได้มีโอกาสไปดูงานที่โรงพยาบาลอาซานที่ประเทศเกาหลีใต้ ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ ประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ ก็หล่อหลอมให้เราเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งได้ในวันนี้นะครับ สามารถนำเทคนิคต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับคนไข้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับหัตถการหลักๆที่ทำที่ BLS Surgery Center นะครับก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่มของการย้อนวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงหน้าดึงคอ การส่องกล้องยกคิ้วเพื่อปรับทรงหน้าต่างๆ กลุ่มที่ สอง ก็คือศัลยกรรมเกี่ยวกับหน้าอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมหน้าอกใหม่ในวัยรุ่นนะครับหรือว่าเป็นการยกกระชับหน้าอกในกลุ่มคนไข้หลังคลอด หรือว่ากลุ่มคนไข้ที่มีอายุเยอะแล้วหน้าอกเกิดการหย่อนคล้อยนะครับเราจะรักษาคนไข้ตามปัญหาของคนไข้จริงๆ และสิ่งที่คนไข้กังวลจริงๆ สิ่งที่สำคัญคือการวิเคราะห์ปัญหาของคนไข้ว่าปัญหาจริงๆของเขาเกิดจากอะไร ยกตัวอย่างเช่น บางคนรู้สึกว่ามีหนังตาเกิน แต่ว่าปัญหาจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่หนังตา ปัญหาอยู่ที่คิ้วตกทำให้หนังตาเกิน ถ้าเกิดเราไปทำตาอย่างเดียว อาจจะดูดีขึ้น แต่ว่าก็คงไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ท่านนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดี ความธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่อยู่นาน และสุดท้ายก็คือความปลอดภัยและผลข้างเคียงที่ต่ำครับก็ถ้าเกิดมาทำศัลยกรรมตกแต่งที่ BLS Surgery Center นะครับ สิ่งที่คนไข้จะได้รับแน่นอนหนึ่งก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับ และผลลัพธ์ที่อยู่นาน และสุดท้ายคือผลข้างเคียงที่ต่ำนะครับ ได้เป็นตัวเองแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดูดีขึ้นนะครับ